วันนี้เราอยู่กับยนตรกรรมสุดล้ำกับ BMW
i7 xDrive60 M Sport
พี่ทูคะขอ Function เด็ดๆในซีรีส์ 7 คันนี้ที่ลูกค้าฟังแล้วต้องว้าวแล้วซื้อกับเราเลย
และใน i7 คันนี้มีทั้งหมด 5 Function ที่จะทำให้ลูกค้าซื้อ และ Function แรกประตู auto door เชิญครับ และเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายใน BMW i7 คันนี้ มาพร้อมกับ Function ประตูแบบออโต้ที่สามารถสั่งเปิดปิดแยกอิสระได้ถึง 4 บานผ่านตัวหน้าจอเซ็นเตอร์กลาง
พี่ทูคะแล้ว Function ที่ 2 นี้ต้องเป็น Function ไหนดีคะ
และสำหรับใน Function ที่ 2 ผู้โดยสารตอนหลังมาพร้อมกับเบาะปรับนั่งแบบ Exclusive Lounge ที่เพิ่มความสะดวกสบายผ่อนคลายทุกการเดินทางไปสำหรับบนรถ BMW i7 คันนี้ครับ
อันที่ 3 ต่อเลยค่ะพี่ทู
และใน Function ที่ 3 มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ที่เรียกว่า Theater Screen แบบนี้
พี่ทูคะแล้ว Function ที่ 4 มี Function อะไรที่น่าสนใจอีกคะ
ใน Function ที่ 4 เหมาะสำหรับคนชอบการขับแบบหลากหลายรูปแบบ เพราะเรามี My Mode การขับขี่แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่แบบ Personal Sport ต้องการความเร็ว Efficient ประหยัด รวมไปถึงอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ อย่าง Expressive แบบนี้ จะทำงานควบคู่กับ ตัว Function Iconic Sound ในเวลาการขับ จังหวะที่เรากดคันเร่ง จะมีเสียงซาวแบบนี้
พี่ทูคะแล้ว Function สุดท้ายที่น่าซื้อที่สุดในซีรีส์นี้คืออะไรดีคะ
สำหรับ Function สุดท้ายครับ มาพร้อมกับ Driving Assistant แบบ Professional หรือระบบช่วยเหลือการขับขี่แบบขั้นสุดของความเป็น BMW ไม่ว่าจะเป็นเตือนการชนด้านหน้าตรง เบรกเองอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control Lane Keeping รวมไปถึงมี Function การควบคุมตัว Steering Wheel Control ก็คือเปิดไฟเลี้ยว เราสามารถให้ตัวรถเปลี่ยนเลนได้เอง โดยที่เราไม่จำเป็นต้องหักพวงมาลัยด้วยครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ เราจะมี Function ในเรื่องของเพียงแค่เราเปิดไฟเลี้ยวแบบนี้ รถจะเปลี่ยนเลนให้เองอัตโนมัติถ้าข้างๆว่าง แต่ในแบบนี้มีรถแซงเร่งแซงขึ้นมาจากด้านหลัง ตัวรถเองก็จะรับรู้ได้ว่าไม่พร้อมที่จะทำการเปลี่ยนเลน ตัวรถจะไม่เปลี่ยนเลนให้เพื่อความปลอดภัยด้วยครับ
และนี่คือ Function สุดล้ำใน i7 ที่พร้อมให้ทุกท่านได้สัมผัสและทดลองขับไปกับเราได้แล้วที่ BMW PlatinoMotor สามารถติดต่อได้ที่ 034-275-324